สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ เมื่อคืนเวลาประมาณ 2 นาฬิกาคนร้ายได้ก่อเหตุลอบวางระเบิด 4 จุดทำให้ห้างร้านเสาไฟฟ้าและทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุและจากภาพกล้องวงจรปิดค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่โดยรอบจุดเกิดเหตุ ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าตรงข้ามหน้าร้านธนาลิสซิ่งถนนหนองจิกตำบลสบารังอำเภอเมืองซึ่งเป็นร้านที่ถูกลอบวางระเบิดพบว่ามีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสวมหมวกแก๊ปขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านเมื่อเวลา 1:43 น.ก่อนที่จะนำระเบิดมาวางไว้ตรงประตูหน้าร้านและเดินหลบหนีขึ้นไปจนกระทั่งเวลา 01:52 น.จึงเกิดระเบิดขึ้นทำให้ร้านได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งรวมถึงร้านอีก 6 ร้านในบริเวณฝั่งตรงข้ามและบริเวณวิทยาลัยอาชีวะ ปัตตานีทั้งนี้จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าทั้ง 4 จุดพบชิ้นส่วนถังแก๊สปิกนิกที่คนร้ายนำมาประกอบระเบิดน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมโดยเฉพาะที่ริมถนนสายบานาแหลมนกในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลบานาอำเภอเมืองคนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่อง 2 ลูกผูกกับโคนเสาไฟฟ้า 2 ต้นก่อนจะจุดระเบิดทำให้เสาไฟฟ้าพาดถนน 6 ต้นรถกระบะได้รับความเสียหาย 1 คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 คน ซึ่งพันตำรวจเอกกีรติแวยูโซะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 10 คนโดยแต่ละจุดมี 4 คนใช้รถจักรยานยนต์ 2 คันชุดแรกดูเส้นทางหลบหนีส่วนชุดที่ 2 เป็นมือวางระเบิด บาเยิร์นมิวนิกเสียดาวิดอาลาบาแนวรับทีมชาติออสเตรียบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องต้องพักยาว 3 เดือนค่ะ บาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงเยอรมันเจอข่าวร้ายจากเกมทีมชาติหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดอาลาบานักเตะทีมชาติออสเตรียซึ่งต้องพักยาวถึง 1 เดือนครึ่งเสือใต้เผยว่าผลตรวจกล้องหลังวัย 22 ปีบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกจากการปะทะกับนักเตะบอสเนียในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดซึ่งเจ้าตัวตั้งเป้าหายทันลงสนามเกมลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งช่วงต้นฤดูกาลอาลาบ้าพลาดลงสนามนาน 2 เดือนด้วยอาการบาดเจ็บอย่างเดียวที่หัวเข่าจากเกมที่บาเยิร์นชนะโรม่าไป 2-0 ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มค่ะ โนวัค ยอโควิชมือหนึ่งจากเซอร์เบียเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย ในกีฬาเทนนิสไมอามี่โอเพ่นที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เทนนิส ATP ทัวร์ระดับมาสเตอร์ไมอามี่โอเพนที่สหรัฐอเมริกาประเภทชายเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้าย โนวัค ยอโควิชมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบีย ชนะอเล็กซานเดอร์ โดโกโบลอฟจากยูเครน 2-1 เซต โยโควิชเสียเซตแรก 6-7 ก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะ 7-5 6-0 เข้ารอบ 8 คน พบกับดาบิดเฟเล่อันดับ 6 ของรายการจากสเปน คืนนี้เวลา 20 นาฬิกาค่ะผลชายเดี่ยวอีกคู่เคอิ ชิโนโคริมือ 4 ของรายการชาวญี่ปุ่น ชนะดาวิดกอฟฟิน มือ 18 ของรายการจากเบลเยียม 6-1 6-2 นิชิโคริเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายพบกับจอห์น อิสเนอร์ นักหวดเจ้าถิ่น อันดับ 22 ของรายการนี้ ซึ่งดวลชนะมิสลอส ลาโอนิส 2-1 เซตค่ะส่วนผลประเภทชายเดี่ยวในรอบ 8 คนที่ลงแข่งเป็นคู่แรกเมื่อคืนที่ผ่านมา แอนดี้ เมเร่มือ 3 จากรายการจากสหราชอาณาจักรชนะโดมินิกเทียม อันดับ 52 ของโลกจากออสเตรีย 2-1 เซต 3-6 6-4 6-1 เมเร่เข้ารอบรองชนะเลิศคนแรกรอพบกับผู้ชนะระหว่างโทมัสเบอร์ดิต หรือฮวนโมนาโก ซึ่งจะลงแข่งเช้านี้เวลา 8 นาฬิกาค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้ครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ขอเชิญร่วมประดับธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ส่วนผืนผ้าของธงตราสัญลักษณ์เป็นสีม่วง ตามหน่วยงานอาคารและบ้านเรือน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2558